ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์และในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Love Song for Illusion เพลงรักชะตาลิขิตตอนที่ 2 กันนะคะ แต่ในขณะที่อักฮีกำลังโอบกอดนางเอกด้วยความดีใจ ร่างกายของเขากลับมีไอสีดำออกมา เขาจึงรีบปล่อยตัวนางเอกเพราะความเจ็บปวด แต่ทว่าอักฮีกลับทำตัวยิ้มแย้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ย้อนกลับไป 4 วันก่อนหน้านี้ หลังจากที่อักฮีแอบเห็นว่านางเอกไปขอแลกตัวกับนักเต้นที่พระราชาเลือกมา อักฮีเลยไปขอนางเอกจากพระราชา อ้างว่าเขาถูกใจนางเอก พระราชาก็ไม่ได้โกรธแต่อย่างใด มอบนางเอกให้ง่ายดาย แถมพระราชาก็ยังดีใจ ที่ในที่สุดลูกชายของตัวเองก็แสดงความเป็นชายออกมา สมกับเป็นลูกข้าจริงๆ ข้าจะดีใจมาก หากเจ้าเป็นลูกผู้ชายแบบนี้ตลอดไป อักฮีได้ใช้ธูปหลับไหลภายในห้องอาบน้ำ ซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้นางเอกสลบไป ในตอนที่เธอพยายามจะลอบสังหารชายที่เดินเข้ามา ตัดภาพกลับมาในปัจจุบัน นางเอกได้ถามอักฮีว่า พวกเรารู้จักกันจริงหรอ อักฮีบอกว่ายิ่งกว่ารู้จักซะอีก พวกเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาก เล่นเอานางเอกเสียการทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะถามต่อว่าเธอนั้นทำงานอะไร อักฮีบอกเธอว่าเธอนั้นเป็นนักเต้น แต่นางเอกก็พยายามถามเรื่องพ่อแม่ของตัวเอง อักฮีเลือกที่จะไม่ตอบคำถามนี้ อ้างว่าจะบอกภายหลัง นางเอกที่จำอะไรไม่ได้เลย ก็เชื่ออักฮีจนสนิทใจ ด้านนอกตำหนัก คันทีก็บอกกับองครักษ์ว่าอักฮีต้องใช้ธูปหลับไหลกับนางเอกแน่นอน แต่ที่เขาไม่หลับไปด้วย ก็คงเพราะเขาอุดรูจมูกของตัวเองไว้แน่นอน ฝั่งกึมฮาวาก็ได้รับรายงานว่านางเอกตื่นแล้ว แถมตอนนี้พระเอกก็อยู่กับนางเอก กึมฮาวาเมื่อได้รับรายงานแบบนั้น เธอจึงตัดสินใจจะไปที่นั่น แต่นางในคนสนิทก็รีบห้ามเธอไว้ เพราะมีคำสั่งไม่ให้ใครเข้าไปที่ตำหนักนั้น ก่อนที่สนมซองจะเดินเข้ามาพบกับกึมฮาวา อ้างว่ามาปลอบใจ แต่เหมือนมาแซะมากกว่า ที่พระเอกนั้นมีสาวใหม่เพิ่มเข้ามา ข้าเข้าใจสถานการณ์ท่านดีกว่าใครเลยละ นี่คงเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพียงเท่านั้น กึมฮาวาก็ได้ย้อนกลับไปว่าข้าไม่เสียใจกับสิ่งที่ต่ำต้อยพวกนี้เลยสักนิด ข้าเป็นภรรยาคนแรกและชายาเอกขององค์รัชทายาท ข้ามีหน้าที่จัดวางพวกอนุทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับข้า กึมฮาวาก็ตั้งใจจะจัดพิธีแต่งตั้งนางเอกภายในอีก2 วัน ทำให้อักฮีไม่พอใจ เพราะเขานั้นต้องการจะรีบจัดงานในวันพรุ่งนี้เลย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากการแต่งตั้งอนุถือเป็นสิทธิ์ขาดของชายาแรก และหากอักฮีไปสั่งให้เธอจัดงานเร็ว ดีไม่ดีเธออาจจะไม่พอใจ แล้วสั่งยกเลิกไปเลยก็ได้ อักฮีเลยทำได้แต่เพียงเลยตามเลย ก่อนที่องครักษ์กับขันทีจะแนะนำให้คืนนี้เขาควรนอนได้แล้ว เพราะเขาไม่ได้นอนหลับมา3 วันแล้ว แบบนี้ร่างกายจะไม่ไหวเอา เดี๋ยวพวกข้าจะมาปลุกท่านเองในวันแต่งตั้ง แต่ทว่าอักฮีก็รู้ทันว่ามันเป็นไปไม่ได้ นี่พวกเจ้าเห็นข้าเป็นตัวตลกอยู่หรือไง หลังจากที่ข้าหลับไป พวกเจ้าจะใจดีปลุกข้าจริงๆหรือ อย่ามาทำให้ข้าหัวเราะไปหน่อยเลย เจ้าทั้งสองคนต่างอยู่ข้างซาโจฮยอน ไม่ใช่ข้างอักฮีคนนี้ ข้าจะไม่ยอมนอนเด็ดขาด ข้าจะรอดูพิธีแต่งตั้งชายารองอย่างเป็นทางการ และพวกเจ้าทั้งสองคนก็อย่าพยายามทำอะไรตลกๆด้วยล่ะ คืนนั้น องค์ชายยุนได้มาบอกกับยางแจอีว่า ตอนนี้นักเต้นที่ฝ่าบาทเลือกกลายมาเป็นชายารองของพระเอกไปแล้วทำให้พวกเขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกกันแน่ เพราะว่าในคืนนั้นไม่มีข่าวว่าจับนักฆ่าได้หรืออะไรเลย หรืออันตรายนั้นจะจบลงไปแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่านางเอกได้ตายไปแล้วนั่นเอง ขณะเดียวกัน นางเอกก็ได้แอบย่องออกมาจากห้อง เธอมาเดินเตะๆอยู่ในวังเพื่อฟื้นความทรงจำ แต่เธอกลับจำอะไรไม่ได้เลยอยู่ดี ก่อนที่เธอจะได้ไปจ๊ะเอ๋กับทหารยามเข้าทว่าเธอก็สามารถหลบหลีกและต่อสู้ได้เป็นอย่างดี และนั่นก็ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวเองนั้นมีทักษะการต่อสู้ ซึ่งในขณะที่เธอกำลังซ่อนตัวอยู่นั้น เธอก็เห็นเข้ากับพวกทหารที่เพิ่งต่อสู้ด้วย พากันเข้าไปในห้องเก็บของ เมื่อนางเอกเห็นแบบนั้น เธอก็รู้สึกไม่ดีกับห้องเก็บของอย่างบอกไม่ถูก ภายในห้องเก็บของ พวกทหารนั้นได้ไปรายงานกับองค์ชายยุนว่า พวกเขาพบชายคนหนึ่งที่ต่อสู้เก่งมากอยู่ภายในวัง ซึ่งนั่นก็ทำให้องค์ชายยุนเริ่มเอะใจ สงสัยว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นนางเอกก็เป็นไปได้ ส่วนอักฮีก็ง่วงจนแทบจะทนไม่ไหว เขาถึงกับกัดปากจนเลือดออก แถมยังเอาเท้าแช่ในน้ำเย็นจัดเพื่อจะทรมานตัวเองไม่ให้เผลอหลับ เพราะว่าเขารู้ดีว่าหากพระเอกกลับมาในตอนนี้ พระเอกจะต้องไล่นางเอกออกจากวังไปแน่ เมื่อเห็นอักฮีทรมานร่างกายพระเอกแบบนั้น ขันทีก็เลยชวนองครักษ์เดินทางไปหาหมอผีชุนตา ระหว่างที่เดินทางไปด้วยกัน ขันทีก็ได้เล่าให้องครักษ์ฟังว่า อยู่ๆพระเอกก็มีอีกบุคลิกหนึ่งเพิ่มขึ้นมา หลังจากที่พระราชาขึ้นครองบัลลังก์เป็นบุคลิกที่ต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง และบุคลิกจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกครั้ง หลังจากที่พระเอกหรืออักฮีหลับ เมื่อพวกเขาเดินทางมาหาหมอชุนตาแล้ว หมอชุนตาก็ได้บอกให้พวกเขาใช้ธูปหลับไหลหรืออะไรสักอย่าง ขันทีก็ได้บอกไปว่า หลังจากที่อักฮีจับได้ครั้งก่อน เขาก็เอาธูปหลับไหลไปซ่อนจนหมดเกลี้ยง ถึงอย่างนั้นหมอชุนตาก็บอกว่าไม่สามารถช่วยพวกเขาได้อยู่ดี อ้างว่าอักฮีมาเอาธูปหลับไหลของเขาไปจนหมดแล้ว แต่เมื่อองครักษ์จับไปที่ไหล่ของชุนตา ขอร้องให้เขานั้นยอมช่วยเหลือ มันก็ทำให้หัวใจของพ่อหมอชุนตาเต้นเร็วผิดจังหวะขึ้นมา ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนร่างกายเป็นแม่หมอชุนตา แม่หมอชุนตายิ้มปริ่ม จับไปที่มือขององครักษ์ และในท้ายที่สุดแม่หมอชุนตาก็ยอมมอบธูปหลับไหลปริมาณที่เล็กน้อยให้กับพวกเขา ในเช้าวันรุ่งขึ้น ขันทีก็ได้ไปดูผลงานของตัวเอง และมันก็ได้ผลซะด้วย เพราะว่าพระเอกตัวจริงได้กลับมาแล้ว นั่นก็ทำให้อัคคีรู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมาก ไอ้แก่นี่กล้ามาทำให้ข้าหลับงั้นหรือ เมื่อพระเอกตื่นขึ้นมา ขันทีก็ได้รายงานทุกอย่างให้พระเอกฟัง อีกฝั่งของนางเอกก็ตั้งใจจะพาฮงกุลหนีออกจากวังไปกับเธอ ขณะเดียวกัน สนมซองก็ปีนกำแพงแอบดูนางเอก และทำให้เธอได้รู้ว่านางเอกไม่ใช่นักเต้นที่พระราชาเลือกมาในคืนนั้น ก่อนที่พระเอกจะโผล่มาแล้วตามตัวนางเอกเข้าไปคุยด้านใน พอเขาเห็นชุดที่นางเอกใส่อยู่ เขาก็ได้แต่คิดในใจว่าอาคีคนนี้ไม่มีรสนิยมเรื่องผู้หญิงอย่างที่เขาคาดไว้เลย พระเอกก็ได้แต่ถามนางเอกว่าเธอเป็นใคร ตัวตนของเธอเป็นใครกันแน่ ส่วนนางเอกก็ได้แต่งงเป็นไก่ตาแตก ก่อนจะพูดขึ้นมาว่าข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้าเป็นใคร แล้วในตอนที่ข้าถามท่าน ท่านก็กลับไม่บอกข้า พระเอกก็เลยพูดต่อว่า เจ้าเป็นนักเต้นงั้นหรือ งั้นเจ้าก็ล่อลวงข้า ให้ข้าพาเจ้าเข้ามาในวังได้ยังไงกัน นางเอกบอกข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าทำไมข้าถึงแต่งงานแล้ว หรือว่าท่านก็จำไม่ได้หรือยังไง คำพูดของนางเอกก็ทำให้พระเอกเริ่มหงุดหงิด นี่เจ้ากำลังมาล้อเลียนท่าทางของข้างั้นหรือ เจ้าคิดว่าข้าถูกหลอกไหม หากเจ้าไม่ทำตัวเช่นนั้น ดูเหมือนว่าข้าต้องขังเจ้าและทรมานสินะ ถึงเจ้าจะยอมอ้าปากออกมา นางเอกก็ได้เถียงต่อว่า เอาสิ ขังข้าเลยตีข้าเลย หากความทรงจำของข้ากลับมา ข้าก็ยอมหมดทุกอย่างแหละ ท่านก็รู้ดีว่าความทรงจำของข้าหายไป ท่านยังมาทำกับข้าเช่นนี้ได้อยู่หรือ พระเอกได้ยินนางเอกพูดแบบนั้น ก็เริ่มรู้แล้วว่านี่เป็นฝีมือของอัคฮีที่ทำให้นางเอกความจำเสื่อม แต่ทันใดนั้นคันทีก็หน้าตาตื่นมาบอกกับพระเอกว่าพระราชาโกรธมาก ตามตัวพระเอกและนางเอกเข้าพบเป็นการด่วน พระราชาก็ได้ถามกับพระเอกว่าทำไมถึงเลือกนักเต้นคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เขาเลือก แม้ว่าพระเอกจะหวาดกลัวจนตัวสั่นทุกครั้งเมื่อต้องเอ่ยอะไรต่อหน้าพระราชา แต่สุดท้ายเขาต้องรวบรวมความกล้าโกหกไปว่านักเต้นที่ฝ่าบาทเลือกไม่ใช่แบบที่เขาชอบ ดังนั้นเขาจึงได้ไปเลือกนักเต้นอีกคนและบอกว่าเขาชอบนางเอกมาก โดยเหตุผลนี้เขาจึงเลือกให้นางเอกเป็นชายารอง เมื่อพระราชาบอกให้นางเอกเงยหน้าขึ้น มันก็ทำให้องค์ชายยุนพบว่าหญิงตรงหน้าก็คือนางเอก นางเอกก็ได้กล่าวบอกกับพระราชาว่า เธอนั้นก็ชอบพระเอกเช่นเดียวกันทำให้พระราชาหัวเราะออกมา มันต้องได้อย่างนี้สิ อนาคตกษัตริย์ควรเป็นเช่นนี้ เจ้าต้องรู้จักวิธีดึงดูดผู้หญิง และจัดการสิ่งต่างๆในแบบของเจ้า นี่แหละลูกชายของข้า ขณะเดียวกัน ความพออกพอใจของพระราชาที่เห็นลูกชายมีเมียเพิ่ม ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกใจกึมฮวาที่ยืนฟังอยู่หน้าประตู เธอจึงได้จากไปเพื่อทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไม่ได้ให้นางเอกเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งชายารอง ต่อมาพระเอกก็ได้บอกให้นางเอกรอเขาอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาจะหาทางพานางเอกออกไปจากวังให้ได้ นางเอกก็กลับเข้ามาในห้องด้วยความสงสัย ทำไมเธอถึงไปชอบพระเอกได้ ก่อนที่เธอจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาพระราชาเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน และแล้วความทรงจำในอดีตของเธอก็กลับมา ตอนที่พระราชาสังหารครอบครัวของเธอ ความทรงจำก็ได้แวบๆเข้ามาในหัวแป๊บหนึ่ง แต่นั่นก็ทำให้เธอจำอะไรไม่ได้ทั้งหมด อีกฝั่งหนึ่งของพระเอกก็หงุดหงิดที่พระราชาชมอัคฮีว่าเป็นลูกผู้ชาย แต่เขากลับกลายเป็นคนขี้ขลาด จากนั้นพระเอกก็หยิบแบบเสื้อที่นางเอกต้องการขึ้นมาดู และนั่นมันก็ทำให้เขาจำนางเอกได้ แม้ในใจจะไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นคนเดียวกัน พระเอกได้เดินทางไปที่ร้านตัดเสื้อ และนางเอกก็ได้หาทางแอบตามเขาไปด้วย เมื่อเธอเห็นพระเอกที่กำลังตัดเย็บเสื้ออย่างมีความสุข เธอก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ ก่อนที่เธอจะโดนเจ้าของร้านเจอตัวเข้า เจ้าของร้านก็เรียกร้องให้เธอจ่ายค่าซ่อมหลังคา แต่ทว่าพระเอกก็โผล่ตัวเรียกเจ้าของร้านซะก่อน นางเอกจึงรีบหนี เจ้าของร้านได้เล่าให้พระเอกฟังว่าผู้หญิงที่ทำหลังคาเป็นรูโผล่มาที่นี่ ทำให้พระเอกรู้ว่าตอนนี้นางเอกหนีออกมาจากวังได้แล้ว และหลังจากที่เจ้าของร้านแยกตัวกับพระเอก นางเอกก็กลับไปหาเจ้าของร้านอีกครั้ง และถามว่าเขารู้ใช่ไหมว่าเธอเป็นใคร เพราะว่าเธอนั้นจำอะไรไม่ได้เลย แต่เจ้าของร้านกลับคิดว่าเธอแค่หาข้ออ้างไม่ยอมจ่ายค่าซ่อมหลังคา และกะจะลากตัวเธอไปส่งทางการ ก่อนที่พระเอกจะโผล่ตัวมาอีกครั้ง เมื่อนางเอกเห็นพระเอก เธอก็ตกใจรน เผลอจับเจ้าของร้านทุ่มลงพื้นซะแรง นางเอกกล่าวขอบคุณพระเอกที่จ่ายค่าซ่อมหลังคาให้เธอ ว่าแต่ท่านกับข้าเจอกันที่ร้านตัดเสื้อใช่ไหมเพคะ ท่านตกหลุมรักข้าในขณะที่ท่านกำลังเย็บเสื้อผ้าใช่หรือไม่ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะตกหลุมรักท่านนี่นา พระเอกไม่ได้ตอบอะไร เพียงบอกว่าเธอออกมาแล้วกลับเองได้ใช่ไหม แต่นางเอกไม่สนใจจะกลับไปในวัง และต้องการจะหาว่าตัวเองนั่นคือใคร พระเอกก็ไม่ได้ห้ามเธอและปล่อยให้เธอเป็นอิสระ นั่นมันก็ทำให้นางเอกอดสงสัยไม่ได้ว่าเขาเปลี่ยนไปชั่วข้ามคืนแบบนี้ได้ยังไงกัน ก่อนที่นางเอกจะเดินถามคนในตลาดไปทั่วว่ารู้จักเธอไหม แต่ก็ไม่มีใครรู้จักเธอเลยสักคน ฝั่งกึมฮาวาก็สืบจนรู้ว่านักเต้นที่พระราชาเลือกนั้นหายตัวไป ส่วนนางเอกก็เป็นนักเต้นจากคณะอื่นเพียงคนเดียว ทำให้พวกเขาไม่สามารถระบุตัวตนของเธอได้ และในขณะที่นางเอกกำลังเดินไปตามถนน เธอก็ได้พบกับหญิงที่กำลังโดนพวกทหารฉุดกระชาก เธอจึงได้เข้าไปช่วยเหลือ แต่สุดท้ายเธอกลับกลายเป็นคนที่ถูกล้อมเอาไว้ซะเองทว่าจู่ๆพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้น ช่วยจัดการพวกทหารและพาเธอหนีออกมาจากตรงนั้น พระเอกก็สังเกตเห็นขานางเอกนั้นเจ็บ ก็เลยหาข้ออ้างให้นางเอกกลับไปเข้าวัง หากเจ้าจะหนีไป นางในข้างกายเจ้าจะถูกเฆี่ยนตี100 ครั้ง และถูกเนรเทศออกไปจากเกาะที่ห่างไกล และนั่นก็ทำให้นางเอกใจอ่อน ยอมกลับไปในวังกับพระเอก ระหว่างนั้นพระเอกก็ได้แต่คิดในใจว่าเขาจะใช้นางเอกทำให้ร่างกายของตัวเองดีขึ้น ส่วนนางเอกก็คิดว่าต้องให้ฮงกุลหนีไปได้ก่อนถึงเธอจะหนีมาได้ เธอไม่สามารถทำให้ฮงกุลเดือดร้อนเพราะเธอได้ และการที่ทั้งคู่ขี่ม้าตัวเดียวกันกับวัง มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเริ่มหวั่นไหวและใกล้ชิดกันมากขึ้น ทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าทำไมเขาต้องช่วยนางเอก แถมยังต้องเย็บเสื้อผ้าในแบบที่เธอต้องการอีก ก่อนที่จู่ๆอักฮีจะลากตัวพระเอกเข้าไปคุยด้วยกันในจิตใต้สำนึก พระเอกก็อ้างว่าที่เขาพานางเอกกลับวังมาด้วย ก็เพียงเพราะเห็นว่าอักฮีชอบนางเอก เขาเพียงแสดงความเคารพต่อคนที่อักฮีรักเพียงเท่านั้น แต่อักฮีกลับแย้งว่าที่พระเอกทำแบบนี้ก็ต้องการใช้นางเอกเป็นเหยื่อล่อในการจัดการเขา ในเช้าวันรุ่งขึ้น ทหารก็ได้บุกมาพาตัวนางเอกไปที่ท้องพระโรง เนื่องจากเธอถูกกล่าวหาว่าเป็นนักฆ่า แต่นางเอกก็ได้ปฏิเสธไป เพราะเธอนั้นจำอะไรไม่ได้เลย พ่อของกึมฮาวาจึงนำตัวนักเต้นคนนั้นออกมา กล่าวว่าเธอคือนักเต้นที่ฝ่าบาทเลือกในคืนนั้น ซึ่งทุกคนก็ต่างดูออกว่าเธอคนนี้ไม่ใช่นักเต้นที่ฝ่าบาทเลือกมา แต่คนที่ใช้ผู้หญิงได้สิ้นเปลืองอย่างพระราชา กลับจำหน้าคนที่ตัวเองเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำ และมันก็เป็นไปตามแผนของกึมฮาวาและพ่อ พยานเท็จของพวกเขาก็ได้กล่าวหาว่านางเอกเป็นนักฆ่าจริง หม่อมฉันเคยเห็นนางแต่งตัวเป็นนักฆ่า แล้วเข้าไปในห้องของฝ่าพระบาทเพคะ หม่อมฉันกลัวมากจึงรีบวิ่งหนีไป และนั่นก็ทำให้พระราชาโมโหมาก เค้นถามนางเอกว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่นางเอกก็ยืนการปฏิเสธ พระราชาจึงให้ทหารมาจับตัวเธอผูกไว้กับเก้าอี้ ทรมานนางจนกว่านางจะรับสารภาพ ทันใดนั้นพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้น และหยุดยั้งพระราชาไม่ให้ลงโทษเธอ พร้อมกับบอกว่าเขาจะเป็นคนสารภาพความจริงเอง แต่แล้วพระเอกกลับพูดขึ้นมาว่านางเอกนั้นเป็นนักฆ่าจริงๆ ทำให้นางเอกตกใจมาก มองไปที่พระเอกที่ยังคงยืนนิ่ง ในขณะที่อังฮีทำได้เพียงโวยวายในจิตใต้สำนึก ที่พระเอกต้องการจะทำร้ายผู้หญิงของตน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยซีรีส์ในตอนนี้ หากไม่อยากพลาดความสนุกในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ